ขอกราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องหมดทุกหม่องทุกบ่อน กราบสบายดี เอฟ ซี บ่ว่าจะเป็นในประเทศหรือนอกประเทศก็กราบสบายดีพี่น้อง มื้อนี้หมออยู่ในโรงหมอนะพี่น้อง หมออยู่ในโรงหมอก็บ่แปลกเนาะหมอก็ต้องอยู่ในโรงหมอ หมอสิพาพี่พาน้องมาเบิ่งโรงหมอของหมอเนาะพี่น้องว่ามันเป็นแบบใดเนาะพี่น้อง อันนี้อยู่ด้านในนะพี่น้อง เป็นโรงหมอของยาทาน ของยาคูเพิ่นมาสร้างเนาะพี่น้อง สร้างได้หลายปีแล้วพี่น้อง ได้จักแม่นจักปีแล้วเดี๋ยวสิให้พี่น้องเบิ่งเนาะพี่น้อง อันนี้คือห้องเฮ็ดเวียกคือเก่าเนาะพี่น้องสิให้รีวิวให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งเนาะพี่น้อง อันนี้คืออ่ายาทานที่เพิ่นสร้างเนาะพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นได้เสียชีวิตไปแล้วเนาะ ได้สร้างอันนี้มานี่สิบปลายปีสิบเก้าปีพี่น้อง สิบเก้าปีเป็นโรงหมออยู่อยู่ในโอ้ยอยู่ในป่าก็แม่นเนาะพี่น้อง อยู่ในป่า เตียงนอนอันนี้เตียงนอนหักเสื่อก็บ่มีเนาะพี่น้อง เสื่อบอนบอนเฮาปูเสื่อนี่พี่น้อง เสื่อหม้องกวดคนเจ็บนะพี่น้องก็บ่มี หรือว่าที่นอนหั้นนะมีแต่มีแต่เตียงไม้แล้วก็ปูสาดนี่เนาะพี่น้อง เด้พี่น้อง เสื่อแล้วก็ปูสาดเนาะพี่น้องปูสาดลง นอนก็เจ็บหลังหั้นแหละพี่น้องเอ้ยแล้วพัดลมก็หมดในห้องนี่มีอันเดียวพี่น้อง พัดลมในห้องมีมีพัดลมหน่วยเดียวเนาะพี่น้องสิให้เบิ่งเด้อคันบ่เชื่อก็อันทางด้านเพดานเทิงเนาะพี่น้องบ่มี <laughs> พัดลมหน่วยเดียว เตียงนี่ก็มีแต่เตียงไม้บ่มีอ่าแนวปูเนาะพี่น้องเด้อันนี้คือห้องกวดพยาธิคนเจ็บมาก็ต้องให้เพิ่นนอนในเตียงนี้ อันนี้คือคืออันคือโต๊ะท่านหมอเราเขียนบัญชมบัญชีเขียนรายชื่อนะพี่น้อง สิพาไปเบิ่งอีกห้องหลายๆห้องเนาะพี่น้อง นี่คือเป็นห้องห้องยาห้องสร้างห้องเก็บยานะพี่น้อง ห้องเก็บยาก็ร้อน อากาศก็ร้อนคือกันในห้องนี่ก็เนาะพี่น้องพัดลมเราก็บ่มีคือเก่าหั้นล่ะพี่น้อง ห้องนี้ก็บ่มีเนาะพัดลมก็เอาง่ายๆขาดแคลนพัดลม ยามร้อนร้อนมาก็ญาดชิงกันพี่น้อง <laughs> พนักงานเราก็ญาดพัดลมกันพี่น้องนี่ ตู้ยานี่ครับพี่น้องเอ้ย ตู้ก็เป็นตู้อันนั้น บ่มีฝาปิดพี่น้องเอ้ย ตู้ มีแต่ ตู้สามชั้นนะพี่น้องแต่มันบ่มีแบบ กระจกเฮาเฮาปิดหั้นนะพี่น้องบ่มีเนาะ สิไปเบิ่งอีกห้องหลายๆห้องอีกพี่น้อง อันนี้คือห้องกวดท้อง คือว่าแม่ม่านมากวดมาฝากท้องก็ต้องมานอนมามากวดอยู่ห้องนี้เนาะ เตียงก็ อืมจักสิว่าจั่งใดเนาะพี่น้อง เสื่อก็ เสื่อแปะๆนะพี่น้องใส่เสื่อแต่ว่าผ้าห่มก็ ก็คือสิได้อยู่ดอกแต่ว่าส่ำนี้แต่ว่าหาก เบิ่งห้องเนาะพี่น้องรกก็ มีส่ำนี้ตู้เมี้ยนเอกสารบ่มีห้องนี้เนาะพี่น้อง เฉพาะห้องนี้นะตู้เอกสารนี่บ่มี ปึ้มเราก็ปงไว้แถวโต๊ะนี่ละพี่น้องมันบ่มีอ่าตู้ใส่เนาะพี่น้อง คันมีตู้เราก็สิได้เก็บเมี้ยนใส่ตู้ดีๆเนาะพี่น้อง อันนี้บ่มีตู้ ตู้เย็น ตู้เย็นใส่ยาก็มีหน่วยเดียวเนาะพี่น้อง ก็โอเคอยู่ดอกแต่ว่าหักส่ำนี้ ก็บ่มีอ่าพัดลมคือเก่าพี่น้อง ขาดแคลนแต่พัดลมเนาะพี่น้อง <laughs> ไปเบิ่งอันน่ะพี่น้องสิพาไปเบิ่งห้องน้ำพี่น้องเอ้ย ว่าห้องน้ำก็มันทรุดโทรมส่ำใดเนาะพี่น้อง บ่มีเงินซ่อมแซมพี่น้อง <laughs> ไปเบิ่งเนาะพี่น้อง พาไปเบิ่งห้องน้ำพี่น้อง อ่ามาไปมาไปห้องห้องคลอดก่อน ห้องคลอดก็มี มืดเนาะพี่น้อง เปิดไฟก่อนจักบาดปั๊บ มีตู้ใส่เอกสารหน่วยหนึ่งเนาะพี่น้อง เตียงอ่า เตียงเกิดลูกก่อนพี่น้อง เตียงเกิดลูก พัดลมก็บ่มีคือเก่าห้องนี้กันเนาะพี่น้อง ห้องน่ะหลายห้องแต่ว่าพัดลมก็บ่มี อ่ามีแต่พัดลมหน่วยเดียวคือว่าหั่นแหละพี่น้องเอ้ย ขาดแคลนแต่พัดลม สิพาพี่น้องมาเบิ่งตัวมันทรุดโทรมที่สุดพี่น้อง ก็คือ อันนี้ห้องน้ำพี่น้อง ห้องน้ำในทรุดโทรมส่ำใดพี่น้องสิบเก้าปีเลยพี่น้อง สิบเก้าปียี่สิบปีเพิ่นสร้างมาเลย ประตู ประตูอัดเนาะพี่น้องอัดประตูอัดห้องน้ำบ่มี บ่มีเงินซ่อมแซมพี่น้องนี่ปลวกกิน ฮะปลวกมีแต่ปลวกอันนี้พี่น้อง ปวกกินพี่น้องห้องน้ำมีสามห้อง แต่ว่าบานมันนี่บานประตู แตกหมดแล้วพี่น้อง อาสังกะสีเฮ็ดเนาะพี่น้องทรุดโทรมขนาด ล็อกก็บ่ได้พี่น้อง หลังคาก็คือเห็นนะพี่น้อง แตกหมดล่ะ แตกหมดนะพี่น้องโอ้ลองดู ส่องอยู่แต่นอกเข้ามาก็เห็นหมดพี่น้อง บ่มีเงินซ่อมแซมมันเนาะพี่น้อง โอ้ อันนี้คือด้านข้างของโรงหมอนะพี่น้อง ทางตะเวนออก อันนี้โรงหมอเนาะ ด้านหลังของโรงหมอก็อยู่ทางป่านี่ทิศทิศป่าพี่น้องเอ้ย โอ้มีแต่ป่า ด้านหลังกับป่าเนาะพี่น้องป่าป่าซ่าพี่น้องเอ้ย ป่าซ่าแต่ว่าหมอ อยู่นี่ก็ลึงแล้วนะพี่น้องก็บ่ค่อยย้านปานใดเนาะพี่น้อง เป็นโรงหมอเก่าๆพี่น้อง สร้างมา สิบ ซาว ซาวปี ซาวเอ็ดปีแล้วบ่นี่เนาะปีสองพันแม่นล่ะ ซาวเอ็ดปีแล้วพี่น้องตั้งแต่หมอบ่ทันได้มาอยู่เนาะพี่น้อง หมอมาอยู่ในนี่ก็ประจำการนี่ก็ได้สิบหกปีแล้วพี่น้อง ก็ถือว่าหลายปีสมควรเนาะพี่น้อง อันนี้ก็ด้านด้านหนึ่งอีกเนาะพี่น้องก็เป็นลักษณะแบบนี้เนาะพี่น้อง ก็มีแต่มันแตกหมดพี่น้อง แตกเนี่ย มันเก่าแก่ได้จักมันสิถล่มมื้อใดเนาะพี่น้อง ไปเบิ่งด้านหน้าพี่น้องเอ้ย สิพาพี่น้องไปเบิ่งทางด้านหน้ามันอีกบัดนี้พี่น้อง อันนี้นะพี่น้อง คือกะลารถนะพี่น้อง กะลาหม้องจอดรถ ไม้ไผ่นะพี่น้องเอาไม้ไผ่เฮ็ดนะพี่น้อง เอาไม้ไผ่เฮ็ด เอาไม้ไผ่มีแต่ไม้ไผ่นะพี่น้องว่าคันสิเฮ็ดงามๆมันก็บ่บ่มีทุนเนาะพี่น้องปลวกก็กัดหลายแล้วพี่น้อง ปลวกขึ้นหลายแล้วนะ ปลวกขึ้นมีแต่บ่อนปลวกเลยพี่น้อง หาหม้องจอดรถก็สิบ่มีพี่น้องเอ้ย บ่มีทุนเฮ็ดเนาะพี่น้องถ้ามีทุนเฮ็ดก็สิเฮ็ดงามๆหม้องจอดรถกันเนาะพี่น้องเอ้ย เออพี่น้อง เป็นมันสิเป็นแบบนี้เนาะพี่น้องลักษณะแบบนี้พี่น้อง อืมด้านหน้าเนี่ยคือวัดเนาะพี่น้อง ด้านหน้านี่คือวัด เป็นของยาคูเฮ็ดยาคูก็เฮ็ดคล้ายๆคือวัดเนาะพี่น้อง อันที่ขาดที่สุดในห้องในสรุปแล้วเนาะพี่น้องอันที่ขาดที่สุดในห้องหมอก็คือ อิหยังพัดลมพี่น้อง ห้องหมอมีอยู่สามสี่ ห้าหกเจ็ดแปดห้องมีพัดลมหน่วยเดียวพี่น้อง พัดลมหน่วยเดียว เดี๋ยวสิให้ไปเบิ่งพัดลมพี่น้องเอ้ย นะเบิ่งนี่นะพัดลมพัดลมหน่วยเดียวหิ้วไปหิ้วมาพี่น้อง ยามกลางเว็นก็เฮ็ดเวียกหลายๆคนก็บ่บ่คู่กันดอกพี่น้อง ขาดแคลนที่สุดคือพัดลมพี่น้อง โรงหมอบักใหญ่มีพัดลมหน่วยเดียวพี่น้อง ด้านเทิงด้านบนบ่มีหยังเนาะพี่น้อง ตู้น้ำกินนะพี่น้อง สรุปแล้วขาดแคลนพัดลมแฮงพี่น้องโรงหมอเฮาน่ะ <coughs> มี เอฟ ซี ท่านใด อยากมาช่วยเหลือก็ได้เนาะพี่น้องพัดลมแฮงขาดแคลนขาดแคลนแฮงคือพัดลมเนาะพี่น้อง และห้องน้ำก็ คือเห็นพี่น้องปลวกกินบานประตูก็ฮอดบ่มีเนาะพี่น้อง หลายแนวพี่น้องแต่ว่าบ่อยากเว้าหลาย <laughs> หลายแนวตัวมันขาดเขินเนาะพี่น้อง ก็คือพัดลมนี่ขาดแฮงเนาะเป็นยามร้อนอันตรายหลายพี่น้อง การมีพัดลมก็ก็ไคแหน่มันเย็นนะพี่น้อง ด้านนอก เป็นเติดนะพี่น้องทางนอก มองเฮานั่งเล่นก็ เหมือนเฮานั่งเล่นนั่งพักเซาก็ ก็เทปูนอย่างดีแต่ว่าหลังคาก็เฮ็ดด้วย ไม้ไผ่คือเก่าเนาะพี่น้อง เสาไม้น้อยแต่ว่าเอาไม้ไผ่เฮ็ดเนาะพี่น้องไม้ไผ่มันก็สิบ่ทนปานใดละ ส่ำเห็นเนาะพี่น้อง <coughs> แต่ทางแว่ทางทางเข้ามา หาโรงหมอหั้นก็บ่ไกลเนาะพี่น้อง สี่สิบเมตร ประมาณสี่สิบเมตรเนาะพี่น้อง ตอนหน้าก็มีน้องสาน้องหนึ่งเนาะพี่น้องเนี่ย มันเป็นขุมฝนตกมาอัง เป็นน้องสาเนาะพี่น้อง น้องสาน้องหนึ่งพี่น้องเอ้ย เอาล่ะพี่น้อง มาฮอดนี่ก็ หมอก็สิได้อำลาพาจาก อำลาพาจากพี่น้องเพียงส่ำนี้เนาะพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามหมอบ้านนอกนำเด้อพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้านะพี่น้อง บ๊ายบายเด้อพี่น้อง